ไฮคลิปนี้นะเราจะพาทุกคนมาทำผมกันเพราะว่าหลายคนถามเรื่องการทำผมของมายมาค่อนข้างเยอะมากก็เลยแบบว่าทำผมให้ดูดีกว่านะแกนม้วนผมที่ใช้นะจะเป็นเจ้าตัวนี้นะเป็นฟิลิปแกน32นะคะตัวนี้หน้าตาเขาจะเป็น ที่ม้วนผมแบบกลมๆ แล้วก็มีที่หนีบอย่างนี้นะฮะถ้าใครหาซื้อตามไม่ได้ก็เอาหน้าตาคล้ายๆประมาณนี้แล้วกันนะม้วนได้เหมือนกันนะฮะ แต่ว่าก่อนม้วนผมเราจะใช้เป็นตัวนี้ก่อนนะอันนี้จะเป็นของ Yves Rocher นะจะเป็นเหมือนแบบบาล์มที่เอาไว้บำรุงผมมันจะใช้เป็นตัวนี้ตลอดเพราะว่า1กลิ่นหอมมากทำให้ผมเราแบบไม่รู้สึกแบบเสียไปมากกว่านี้ทั้งที่แบบจริงๆผมมันก็เสียนะแต่พอใช้แล้วมันก็ดูว่าผมเรามีน้ำหนักขึ้นนะ นั่นแหละ จัดไป เยอะๆนะคะ เขาจะเป็นเนื้อครีมแบบเนี้ย แล้วกลิ่นแบบหอมแบบหอมมากจริงๆ แนะนำนะใครที่แบบว่าผมเสียๆแห้งๆก็บำรุงก่อนที่จะดัดผมนะคะ
ผมหอมมาก
ก่อนม้วนผมก็ เก็บก่อนสัก 2-3 ชั้นแต่ว่าไม้เก็บผม3ชั้นนะคะเพราะว่าผมหนามากก็เลยต้องเก็บเยอะหน่อย ชาบชาบความร้อนมันจะตั้งอยู่ที่170ประมาณนี้นะจะไม่แบบมากไปกว่านี้หรือว่าน้อยไปกว่านี้จะเท่านี้เลยตลอดนะคะเราจะหนีบให้เขามีความร้อนๆที่ผมก่อนนะ แล้วก็แอบม้วนเบาๆด้วยให้ผมมันไม่ได้ชี้มาก มันก็จะเริ่มม้วนเข้านะคะอย่างเงี้ย
แล้วก็ดึงลงมา แล้วก็ม้วนขึ้นอีก แล้วก็ดึงลงมา แล้วก็ม้วนขึ้น
ดึงลงม้วนขึ้นจนมันสุดปลายเนี้ยหายไปอะ แบบนี้แล้วเราก็ทิ้งค้างไว้สักประมาณ10วิหรือว่า5วิประมาณนี้ นี่เขาก็จะเป็นรอนอย่างนี้ เราก็จะเก็บเข้าไปข้างหลัง <laughs> แล้วก็ทำอีกเหมือนเดิมนะเอาเข้าไปใช่ปะม้วนเข้า แล้วก็ม้วนอีกแล้วก็ม้วนขึ้นไปอีก ม้วนจนกว่าปลายตรงเนี้ยจะหายไป ประมาณนี้ ปั๊บ นี่มันก็จะเป็นลอนๆนี้ใช่ไหมคะ หยิบมาช่อหนึ่งนะคะ ไมค์ก็จะหนีบไป ปึ๊บ แล้วก็ม้วนเขาเข้ามา แบบนี้
เอาจริงแอบยากเหมือนกันนะเนี่ย เพราะว่า <laughs> ไม่มีกระจกข้างหน้ามาดูจากจอกล้องอย่างเดียวเลยแหละเสร็จแล้วแล้วก็เอาลงทีนี้นะฮะ
ชั้นสองชั้นสอง ชั้นที่2ทำเหมือนกันเลยแต่ว่าเราจะไม่เริ่มม้วนตั้งแต่ข้างบนนะเราจะเถิบลงมาประมาณช่วงแบบ หูของเราอะเราค่อยม้วนนะ ชั้นสุดท้ายเราก็จะทำเหมือนเดิมเลย เราจะเริ่มจากประมาณตรงนี้ จะไม่เริ่มสูงมากนะ
มัดไป
ดี แล้วมันก็จะมีผมตรงเนี้ยที่มันเหมือนแบบผมหน้าม้าที่มายกำลังเลี้ยงอยู่นะ เราก็จะงุ้มเขาแบบนี้นะคะ มันก็จะ slope ไปแบบนี้เห็นปะ แล้วก็หยิบหน้าม้าน้อนๆของมายลงมา That's it เรียบร้อยนะคะ ก็ได้ทรงแบบนี้ออกมา ไม่มีหน้าม้าก็ได้นะ เราแค่แบบจับเขาออกอย่างนี้ มันก็ได้อีกทรงหนึ่งแล้วแบบนี้นะคะ ลองเอาไปทำตามกันดูนะ มายทำทรงนี้ตลอดนะ ก็ถ้าใครทำแล้วได้เหมือนกันก็ very good ค่ะ นั่นแหละ ไป